อ๋อ
คุยแกละแรงมาก 안 녕 하 세 요 จองซิสวัสดีจ้า
안 녕 하 세 요 จงซิสวัสดีจ้า วันนี้วาระสำคัญ
สำคัญมากวันนี้
ล็อกวันไว้เลย
อัน ล็อกวันไปเลยถึงกับต้องบอกตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วว่าวันจันทร์ทำอะไร
จริง เออ
วันศุกร์ทำอะไร
เออ
อุ๊ย spoil
อะไร
วันศุกร์มีอะไร
ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้ว
จริง
รู้
แน่นอน
เหรอ
อยู่แล้วค่ะอันเนี้ยมันพลาดไม่ได้ไหม
มันพลาดไม่ได้
ใช่เพราะว่าแซวน้องเขาไปเยอะ
เออ
จริง
จริง
น้องคนนั้นของช่องเราได้กลับมาอีกรอบนึงอีกแล้ว
ใช่ในเพลงอะไร
After Like
หลังจากชอบ
เออ
หลังจากชอบ
หลังจากชอบ
ยังไม่ได้พูดชื่อวงด้วยซ้ำว่าเรา react IVE นะวันนี้นะ
เออ ใช่ ไอปึ ซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนว่าส่วนตัว ไม่ตื่นเต้นเลยจนกระทั่งวันที่มาดู teaser กัน ซึ่งแบบว่าเออทำให้แบบว่าอยากเห็นนะเพราะ
อ่ะจร
ใช่
ิง
ว่า element ใน teaser มันแบบว่าพาขึ้นมาก
วันกระเทยกระเทยเหรอ
พาขึ้นมาก
ใช่รวมถึงเมโลดี้ที่มันขึ้นมาแค่แบบประโยคเดียวอะ
ใช่
เออ มันก็คือไพเราะ
มันเหมือนอะไรนะทัชทัชเห
I will survive hush hush
รอ เอ
เออ
อ
อะไรประมาณนั้นซึ่งโอ้โห ขึ้นเมโลดี้มาขนาดนี้ก็คือตำแหน่งลูกสาวกระเทยจะหลุดได้ไงอะ
จริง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 อยากดูแล้วเพราะอยากเปิดตำนานเพลงที่สาม
ใช่
ตำนานไม่ชอบแต่แกะท่า
ตำนานไม่ชอบแต่ <laughs> เอาอีกแล้วนะโอเค
เออแต่เต้นแต่ต้นจนจบ
ใช่ถ้างั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปดู Afterlife ของ IVE กันดีกว่า 3 2 1
Let's go
มึงกูตื่นเต้นมาก ฮะอย่างนี้เลยเหรอ
แต่เริ่มเลยเหรอ
โอ้
ลูกสาวมึงเองใช่ปะ
ลูกสาว
อู้
โอ้
สอดผมแรงมาก
ย ขึ้นอย่างนี้เลยเหรอดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ
นี่คืออะไรนางผึ้งน้อยเหรอยายอาม โอ้ยน่ารักมาก
โอ้ ย คีย์ฮุกดีมากอะ
เมโลดี้สวยมาแล้ว
โอ้ยสวยมาก
โอ้
It's more of a like
โอ้ย Oh my god
โอ้โหกระเทยมากดนตรีตรงเนี้ย
โหแล้วท่าแล้วท่า
โอ้
อุ้ย
โห
โอ้
ช็อตเนี้ยแหละที่อยู่ใน teaser อะ
ยังไงอะ
มีใครสีม่วงป่ะนะ
ไม่มี
แต่ฉันสีแดงนะรอบเนี้ย
ฉันเขียว
ฉันเหลือง
โอ้
เฮ้ยมาท่อนยาวนะรอบนี้
จริง
อุ้ยสีผมสวยมาก
ร้องไปเลย ลิกเยลิสน่ารักมากเลยอ่ะ
อย่าเล็กมันเลิศนะเออ ดูดิ หูยผม
อู้ It's more than like
เมโลดี้เมโลดี้สวยอ่ะ
มาก
เพลงกระเทยมากมึง
โอ้
เอ้ยแรปแรป
โอ้ my god โอ้
เอ
โอ้ย
อ อุ้ยซี
โอ้ my god
นบนรถโคตรเท่เลยอ่ะ
โคตรเท่
อ้าวขนฮุกขนฮุก
อุ้ยสวยมาก <laughs> เยี่ยมคนลุก อุ้ยสีสวยมาก
Oh my god
ยูจินเหรอ
อืม
อืม
Oh my god
ถ้าเขาเยอะมากอยู่นะ
ลองได้แล้วอ่ะ
แต่สะบัดหัวอยู่นะ สะบัดแบบถ้าสะบัดผมอย่างเงี้ยเยอะนะ
จริง อุ้ย คือฉันขนลุกมากเลยอะจริง
หูย
เต้นสนุกเต้นสนุกเธอ
จริงฉันชอบท่านี้มาก
ๆมาก
นี่ใน
โอ้โห
teaser
What's after like
Oh my god
ถ้าจบถ้าจบ ก็คือเป็นมาในธีมช่องเจ็ดสี
ทีวีเพื่อคุณ
Oh my god คือไม่รู้จะเริ่มยังไงเลยอ่ะ มัน overwhelm มากเลยอ่ะตอนเนี้ย
อืม
มันแบบ โอ้ยมันมี element ของความแบบว้าวเยอะมากเลยอ่ะ คือเอางี้ อย่างก่อนหน้านี้เราจะเคย react กันแล้วเราจะพูดเนาะว่าไอซ์อาจจะมีกลิ่นของความลึกลับ ความเป็นสาว
ความช้า
ความช้าๆ อะไรอย่างเงี้ย เพลงเนี้ย ไม่กลิ่นแบบนั้นอ่ะหายไป แต่มันยังมีเสน่ห์ของ IVE อยู่ทั้งเรื่องของแบบความเมโลดี้เพราะความเสียงหวาน ความแบบ
ๆการใช้เสียง
pre-hook เพราะคอรัสเพราะอะไรอย่างเงี้ย
เราขอพูดก่อนขัดนิดนึงเหมือนเพลงที่แล้วกับเพลงเนี้ยมันจะมีจุดเชื่อมโยงคือดนตรีตื้อๆที่มันเป็นเหมือนการ์ตูนยุค90อ่ะมันยังมีกลิ่นที่ส่งมาถึงเพลงนี้ได้อยู่
ให้ อืม อ่า มันมีเมโลดี้อะไรบางอย่างถูกไหม
เออมันมี เมโลดี้ที่แบบย้อนไปถึงกลิ่นของ
อืม
Love Dive ได้
อ๋อเหรอ
โดยที่การ rearrange เพลงมันใหม่อ่ะมันคือดนตรีที่ใส่เข้ามาเป็นแบบ
อืม อืม
หูแบบเซอร์ไพรส์มีดนตรีของกระเทยมี คือท่อนที่เป็นดนตรีใน teaser เราชอบมากคือเมโลดี้สวยมาก
อืม
แบบมันฟังแล้วมันติดหูเลยอะตื้อ
เธอละท่าเต้นตอนนั้นอะ
ใช่
อะจริงที่มันอะไรประมาณนี้ไหม
กำลังจะพูดว่าแบบมันส่งมากๆคือแบบว่าท่าที่ใช้มือมาเยอะๆคือกระเทยชอบ
ใช่แล้วที่ชอบที่สุดของท่าเต้นเลยคือท่าที่เต้นเป็น
อืม
wave แล้ววอนยองลงเข้าไปตรงกลาง
โอ้โห
ที่น้องตอนแรกเป็นน้องอีซอ
น้องอีซอ
แล้วก็ตอนหลังเป็นวอนยองชอบท่านั้นมากคือรู้
วอนยอง
อืม
เลยว่า กระเทยต้องหลังดอก
ถูกบอกแล้วว่า gen 4มันต้องลงพื้น
จริงมันต้องลงพื้นจริงๆอ่ะแล้วแบบอย่างที่น้องอาร์มบอกคลิป Love Dive เลยที่
อืม
มันต้องหาอะไรมาเล่นลงพื้นใหม่อ่ะแล้วนี้มันเหมือนแบบปึ้งลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็เป็น
จริง ใช่
wave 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 อะไรเงี้ยก็คือ6คนก็คือต้องใช้ space
ไม่แล้วคือจะบอกว่าไม่ขัดใจนะ คือตอนแรกอะรอว่าแบบเฮ้ยมีเบรกแดนปะวะ อันนี้ก็ไม่เชิงว่าเป็นเบรกแดนแบบ drop แบบ beat หนัก
หลังฮุก
ใช่
อืม
แต่ว่ามันเป็นท่อนที่แบบ โอ๊ยสะใจอะเต้นอิ่มมากอะ
ใช่เต้นอิ่ม
อ่ะจริงแต่เต้นอิ่มจริง
เออ
คือมันเป็น post hook มันเป็นท่อน post hook สองรอบอะที่เป็นรอบ
อืม
hook แรกกับ hook สุดท้ายที่แบบว่าคือเหมือนเป็นโชว์อะ
เป็นโชว์ เป็นโชว์
คือเหมือนเป็นโชว์
อ่ะจริงอ่ะจริง
เป็นโชว์
ถ้าเต้นคนเดียวเหงาแต่ถ้าครบหกคนเมื่อไหร่คือสะใจทันที
สะใจ ขอเต้นด้วยจริตดูซะ
ใช่
ใช่แล้วแบบ
เป็นโชว์จริงๆเออ
อย่างเงี้ย
แล้วแบบ production มันแบบมันตื่นตายิ่งแบบตอนช่วงแบบจุดพลุแล้วแบบชุดเป็นแบบว่าวิบวับแบบอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ
แบบ
มันกระเทยกระเทยอ่ะ
โอ้ my god แบบกลิ่นอายความ
อืม
celebration
เออจริงจริง
อืม
คือส่วนตัวนี่รู้สึกว่าท่อนที่เป็นท่อนเดี่ยวของแต่ละคนนะมันก็เฉยๆนะมันก็จะมีสี
อืม
อืมอืมอืม
ของตัวเองที่ represent แต่ว่าที่ว้าวคือสีลุง
อืม อืม
อ่า
กับซีนสุดท้ายในที่เต้นกับพลุอ่ะ
อ่า
อืม
อันนั้นคือที่แบบที่ทำให้ว้าวจริงๆแล้วคือแบบไม่แน่ใจว่าจะ
ใช่
represent อะไรที่เกี่ยวกับ
LGBT ไหม
LGBT หรือเปล่าอะไรเงี้ยอืม
ไม่แน่ใจ อย่างที่ชอบมากคือปกติก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยมีท่อนแรป
อืมอ๋อใช่
แล้วเพลงนี้แรปสะใจมาก
อ่าอ่าอ่าใช่แล้วสะใจจริง
ใช่แล้วอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าใช่คือเพื่อนแชร์มาว่าแบบไฮไลท์ของแต่ละเพลงอ่ะคือน้องเรน้องเรอ่ะเป็นคนแต่งเนื้อแรปเองด้วย
อืม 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 Oh my god
ซึ่งไม่แน่ใจว่าน้องกาอึนอีกคนนึงไม่แน่ใจว่าแต่งด้วยหรือเปล่าแต่ว่าอ่านชื่อเห็นมีน้องเลที่เป็นคนแต่งแล้วก็เออแรปแรปด้วยก็เลยแบบสะใจแล้วทีเนี้ยก็เลยมีท่อนของกาอึนพอแรปขึ้นมาก็เลยแบบ
ก็อื่น อืม
มีก้อนของตัวเองเลยที่แบบว่า
อ่าใช
เออ
่
สะใจนอกจากแรปแล้วมันแล้วคือร้องไปด้วยท่อนหนึ่งอ่ะที่เราบอกว่าเฮ้ย
อืม
มันคือ
ฟิวชั่น
distribution มันค่อนข้างชัดขึ้น ค่อนข้างแบบ
อืม
balance ได้ดีขึ้นอ่ะ
ใช่ ซึ่งนี่ดีใจนะ เพราะก่อนหน้านี้ก็จะมีคนบอกว่ากาอื่นไม่ค่อยได้ร้องเลย
ใช
แบบไม่ค่อย่มีซีนเลยอะไรอย่างเงี้ยท่อนเนี้ย
แต่สามเพลงโดดเด่นขึ้นมาขึ้นเยอะนะ
ใช
โดดเด่นมาก
่ใช่แบบไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่
อืม
คือณตอนนี้คือทุกคนมีกลิ่นเฉพาะตัวมากๆอะมีเสน่ห์ที่แบบโห charming มาก
อืม
ขออวยลูกสาวก็คือ
<laughs> แรงมาก
ก็
กูไม่
ใส่สี
คือ
ได้แล้วกูไม่ได้คิดเลยว่ากูต้องใส่สีแดงมา
เขียว
ว้า รู้เลยนะคะไม่
เดี๋ยวกูถือไฮไลท์เหลือง
<laughs> ไม่ก็คือเห็น teaser แล้วพอเห็นน้องเรเสื้อเขียวอะแล้วก็พอเห็นแบบซีนใน MV เมื่อกี้รู้สึกแบบโอ๊ยโตขึ้นมากอะคือก่อนอันเนี้ยมันจะมีวิดีโอที่ปล่อยมาเป็น teaser กลิ่นๆที่เป็นแบบใสๆวิ่งในตาก
อ่าใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
ฝนอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ไอซัมเมอร์
ใช่ก็คืออันนั้นก็คือสับขาหลอก
อืม
ไม่ได้คิดว่าจะมาใน way นี้อะไรอย่างเงี้ยเน่อะพอเราคิดว่าแบบโอเค
ใช
bubblegum แน่เลยวะ summer อะไรอย่างเงี้ย
กูฉีกยิ้มแล้วตอนที่ไอซัมเมอร์ออกมากูแบบ ตอบโจทย์กูสุดๆกระเทยสุด
แต่ปรากฏว่า ใช่
ถูกใจเขาไปใหญ่
ถูกใจกว่าเดิมนะให้พูดจริงๆ
ๆจริง
อืม
แต่นี่ชอบ represent ของการเป็นสีคือเราชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยเหมือนช่วง Red Velvet ทำแรกๆเราชอบมาก
ชอบมาก
ที่แบบว่าทุกคนมีสีของตัวเองอันนี้คือจริตกระเทยสุดๆ
ตั้งแต่เพลงความสุขเลยใช่ไหม
เหมือนแบบโตเกียวเหมียวเหมียวอะ
เพลงแรก
นี่
โตเกียวโตเกียวเหมียวเหมียว
เข้าใจว่าโตเกียวเหมียวเหมียว ที่ทุกคนมีสีของตัวเองแล้วแบบมันชัดเจน
เกลียดโตเกียวเหมียวเหมียว
เราไม่ใช่เซเลอร์มูนนะแต่เลือกที่จะเป็นโตเกียวเหมียวเหมียว
หรือไม่เป็นแม่มดน้อยโดเรมีด้วย
ไม่เป็นแม่มดน้อยโดเรมีแต่เป็นโตเกียวเหมียวเหมียว
โคตรที่จะงง
อยากอวยแล้วแต่อยากดู
เออมันมีอีกอันหนึ่ง
performance เลย
ใช่
ใช่ไปดูเลยไหม
ซึ่งก็นี่อยากดูท่าเต้นมาก
เออ
จริง
ไปเลยดีกว่าไป 3 2 1
น่าจะเห็นอะไรมากขึ้นสนุกสนาน อ้าว
โอ้ลูกสาวกูปะ
ใช่อยู่แล้วแหละ
ชัวร์
แล้วดูท่า
ผมเยอะผมเยอะขนาดนี้
แล้วอันนั้นคือการอื่นบ้างเหมือนนาวิสเลย
หู หุยเปิดเพลงเร็วมากเลยนะ
ใช่
ไม่พูดพร่ำทำเพลงที่แท้
จริง
ปึงปึงปึงร้อง
อุ้ย
โอ้ยน่ารักมาก
ยายอามน่ารักจริง อุ้ยก็อึ้งสวยมากมึง
เยลิสอะผมดำอะน่ารักมากเลยนะ
อู้
แล้วเขามีรักอีกแล้วนะ
อู้ทำเป็นรูปหัวใจนะ
จริง ดูไม่ทันอ่ะ
อุ้ยกุยลองเร็วมาก
เสียงหวานมากลูก
อู้หุยมุมกล้องดีมาก
เออไปไป
กูชอบท่านี้กูชอบท่านี้เออ
ไปไปไป
แล้วมาลงเงี้ย
กวาด
และมีได้แค่3คนนะที่ลง
ใช่
อู้อีซอเด่นนะเธอ
เราจะพูดเลย
อีซอเด่นนะ หลบทางให้ด้วยค่ะ
จริง ขออนุญาตนะคะ
ได้
แต่ว่านี่คือท่อนน้องกาอื่นยังไม่มาใช่ไหมแต่เดี๋ยวมา
อย่างท่อนกลางอื่นอยู่หลังเลยอู้
เออ
โห
เอาเลยไปเลยกาอึน
แล้วเลอีกก็คือยังนอนอยู่นะออกมาแล้วออกยืนแล้ว
ใช่
แล้วคือผิวขาวเท่าสีผมแล้วอะ
จริง
อู้
เธอ pre-hook ดีมาก
เอ้ยแต่ถ้าเต้นแบบนี่เนาะง่ายๆเนาะ
เย่เย่เย่
แต่มือเยอะจริงอีดอก
ท่าง่ายแต่ว่าท่าเยอะ
เออมือเยอะจริง
อู้
มันเป็นหัวใจออกนะ
อืม
เออ
เอ
ไป
อ
อุ๊ย วันออนออฟสเตจ
มาแล้วมาแล้วแป๊บเดียวเท่านั้น
ออกมาแล้ว
มาแล้ว
มุมกล้องเลิศมาก
มาก
เฮ้ยเมื่อกี้ลิสมาทำอะไรแค่แป๊บเดียว
เธออีซอเด่นมากเพลงเนี้ย
น่ารักชิบหายเลยลูก
น่าจะหมดแล้วอีซออะ
อุ้ยเสียงไมค์เสียงไมค์
เสียงไมค์
เสียงไมค์ดังมากอู้ หลบทางให้ด้วยค่ะพี่
ฉันชอบความเงียบเมื่อกี้มากเลยอ่ะ มันแบบ
เฮ้ยเขาแต่งหน้าแบบใหม่เหรอมึง
ใน Love Dive ก็มี
จริง โอ้ย ไป
จะหลุดเหรอ
ไปอุ้ยดีมาก
เนี่ยท่ามันเยอะเนาะ
เออท่าเยอะนี่อ๋อท่าเหมือนกันใช่ไหม
Oh my god Oh my god
แต่ฉันชอบท่าจบนะ
มันอย่างนี้แล้วก็ปึ้ง
นางก้นกระดก
เป็นหัวใจแล้วก็ค่อยมาเป็นอย่าง
ใช่
แล้วก็ลูบอีกทีหนึ่ง
นี้
กระดกก้น
เออหอบเป็นนางหอบ
ฉันบอกเลยนะว่าขับรถกลับบ้านอ่ะ เพลงเดียว
ฟังเพลงนี้
เพลงเดียวไม่หยุด
อีกแล้วเหรอหลังจากหายบอย
อีกแล้ว หลังจาก Hype Boy ตำนานฟังเพลงเดียวกลับบ้าน เพลงเดียวจน Spotify บอกฟังเพลงอื่นไหม เปลี่ยน playlist ไปแล้วก็อ่ะสงสัยชอบให้มาฟังอีกอย่างเงี้ย
เออสุ่มสุ่มได้ตลอด
ชอบมากเลยอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกว่ารู้สึกดีที่ได้ดู performance ด้วย
ใช
อ่ะจริง
่
performance out now
อืม
เพราะว่า performance มันทำให้เพลงสนุกขึ้น
ใช
บางที่แบบเพลงเฉยๆแต่พอดู performance ปุ๊บแล้วว้าวก็มีเลย
ใช่แล้วกล้องก็ว้าวด้วย
ถูก
จริงมุมกล้องดีมาก
อืม
อืม
คือแบบตากล้องต้องควรได้เงินเดือนโบนัสเพิ่ม
ถูก และเด็กๆด้วยที่ <laughs> หากล้องเก่ง และเข้าโซน <laughs> อย่างเงี้ย
เออแต่นี้แบบแต่นี้เปลี่ยนโซนเยอะอยู่นะเพราะว่า
เปลี่ยนโซนเยอะ
ใช่กำลังจะบอกว่า pattern เยอะมาก
เออเพราะว่าเปิดมาเป็นวงกลมแล้วก็เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
pattern เยอะมีแบบแถวเฉียงมีกลุ่มมีข้างหน้านั่งเลเวล เออ
ครบ
จริง
ครบค่อนข้างหลากหลายแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเรื่อง costume เนอะดูมีความแบบดำโทนเดียวไปเลย
เออแต่ว่าผมก็เน้นสีดำหมดเลยนะ
ใช่
เออใช่ยกเว้นกา
เพราะว่าขนาดลิสยังทำผมดำยกเว้นกาอื่น
ใช่ ยกเว้นกาอื่นแต่กาอื่นก็คงแบบ เปลี่ยน look
ได้
ลิสด้วยเปลี่ยน look เหมือนกันทุกคนดูเหมือนจะเปลี่ยน look อะ
อืม
เพราะวอนยองก็ดำสนิทเลยนะ
ใช่
ใช่
คือไม่มีภาพของ ไม่แน่ใจว่ามีใครที่แบบหน้าม้าอย่างน้องเลที่แบบว่าตอนเปิดมาเป็นหน้าม้าญี่ปุ่น
อืม
อันนี้ดูแบบทุกคนแบบ
ตอนนี้ก็ดูโตขึ้น
โตขึ้นเออดูเสยดูแบบ
อืม
ไม่มีมัดแกละไม่มีหน้าม้าอะไรเงี้ย
ไม่มีมัดแกละไหมล่ะ
มีปะ
มีใน MV ไง
มีเยลิสไงมัดแกละ
ส่งเซเลอร์มูน
อ๋อเหรอมัดแกละเหรอ
ส่งเซเลอร์มูนนะ
อ๋อ
มึงเคลี้ยงแกละแรงมาก
เออแต่ว่านางสะบัดแกละจริงใน
สมัคร
MV ถ้าเป็นเรื่องของ choreograph เนี่ยรู้สึกว่าท่าง่ายแต่ท่าเยอะ
อืม ใช่
เอาจริงถ้าเยอะจริง
ใช่ต้องขยัน
อืม
ต้องขยันถ้าสมมติว่าเออถ้าสมมติว่าอ่ะขอเวลาสัก1
ขยัน
ชั่วโมงปุ๊บได้เลยทั้งเพลงแต่ว่าต้องแบบว่า
ขยันจำหน่อย
มา
ชอบความแบบหยิบเอาสไตล์ voguing มาอยู่ตรงจังหวะนั้นน่ะ คือเราไม่รู้ว่ามันเป็น intention ของความแบบ support LGBT หรือเปล่า แต่ว่าเราอะได้กลิ่น เพราะว่า 1 เป็นสีรุ้ง 2 เป็น I Will Survive 3 เป็นท่า voguing ซึ่งเป็น culture LGBT
อืม
เออมันมีกลิ่นประมาณนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบช่วงนี้เกาหลีมีประท้วง
อืม
ถูกไหม แล้วก็มีสารคดีอะไรใด ๆ ที่ออกมาพูดเรื่องนี้ ซึ่งการออกมาอย่างเงี้ย ค่อนข้างปลื้มนะ ไม่รู้ว่าใช่ไหม แต่ว่าสมมติเราเป็น LGBT ในเกาหลีนะ ตอนเนี้ยเรามีความรู้สึกแบบ
มี pride
เออ เรา appreciate นะ
ใช่แต่พูดเรื่องท่อน was after like รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ติดหู
อืม
แบบได้ง่ายโดยที่ไม่รู้สึกว่า overwhelm
อืม
ไม่ได้รู้สึกว่ามันคือการยัด
ยัดเยียด
ใช่ ไม่ได้รู้สึกว่ามึงต้อง แต่คือมันคือติดหูตั้งแต่ดู teaser เลยด้วยซ้ำแค่มันมีแค่บรรทัดเดียวอะ
ไอ้กุยไอ้กุยเกือบร้องได้ทางหูกูงงมาก
เออ
You
เพราะมันก็ง่าย
and I is more than like
เออ
ท่อนเนี้ยมันมีความแบบกับเธออะมากกว่าชอบอีกนะ
เออ
อย่างเงี้ยนึกออกปะมันเป็นความแบบ โอ้ยมันเคียวอะ มันเคียว
มันเหมาะกับกระเทยเพ้อฝันแบบเธอ
มันสีเลียว
ข้อสังเกตอย่างหนึ่งเลยนะ คือเราอะรู้สึกว่าจริตของ IVE อะทุกครั้งที่มีคอนเซปต์อะไรพวกนี้ออกมา IVE ไม่เคยแบบ execute ออกมาจนแบบ
overwhelm
หรือว่าหรือเกินอะ นึกออกปะแล้วทุกคนมันอยู่ในเลเวลที่แบบกำลังพอดีแบบไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นสิ่งที่รู้สึกได้จาก IVE ตลอดเลยเว้ยแบบ character ของความแบบผู้หญิงซุกซนแต่ไม่มากไปอะ
ประมาณนี้ไหม
ประมาณนี้
มีความอิ่ม
อิ่มพอแล้วเลิกอวยได้แล้วแม่
ชอบอะจริงๆจริงๆก็คือหมด react ก็อาจจะวนดูอีกหลายๆรอบระหว่างทำกินข้าว
ดู
ใช่
บอกว่าชอบมากไม่ไหว ก็เท่านี้ไหม
เท่านี้
ใครก็ตามที่แวะเวียนมาดู Jung Sis เป็นครั้งแรก อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งสามารถคอมเมนต์พูดคุยแวะเวียนมาให้กำลังใจมาดูวิดีโออื่นๆของช่อง ถ้ามีการพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่ #จองเวรซิส ให้พวกเราด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
안녕.